Shall we begin?
สวัสดีครับฟุ่มเฟือย Channel นะครับ วันนี้มาพบกับ Performance Review นะครับ รองเท้า Sandal นะครับ รองเท้า minimal จากเชียงใหม่นะครับ จากพี่หมอนะครับ พี่หมอสุรศักดิ์สืบมงคลชัยนะครับ หรือจาก Chiangmai Running Sandal นะครับ ก็เป็นรองเท้าแนว minimal ซึ่งผมเอามาลอง หลังจากวิ่งเมื่อสักครู่นี้ ครบ สิบ กิโลนะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับพี่หมอแล้วก็ทีม Chiangmai Running Sandal นะครับที่ให้ความรู้นะครับ ให้ความอนุเคราะห์ในการวัดขนาดเท้า เพราะว่ารองเท้าแนวนี้จะต้องใส่แบบพอดีพอดี ไม่งั้นมันก็จะเป็นเรือนะครับ จะยาวเกินไป จะสั้นเกินไปก็ใส่ไม่สบายนะครับ แล้วก็คู่นี้สามารถที่จะออกแบบเองนะครับ ว่าอยากจะได้ข้างขวาเป็นสีอะไร ข้างซ้ายเป็นสีอะไร เข็มขัดเป็นสีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ผมออกแบบมาเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างแดงข้างดำข้างนะครับ พื้นประมาณเจ็ด ประมาณมันไซส์หกนะ ผมไม่แน่ใจว่าประมาณกี่มิลลิเมตร แต่รู้สึกว่าจะหนาจากตัวเดิมขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ ประมาณเกือบหนึ่งเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นการรองรับแรงกระแทกก็น่าจะดีพอสมควรนะครับ ทำไมถึงมาลองรองเท้าแบบนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงโควิดที่กักตัวอยู่กับบ้านนะครับ ก็ผมมาเน้นการวิ่งเป็นหลัก โดยปกติจะเล่นบาสนะครับ ก็มาวิ่งที่บ้านเป็นหลักก็จะมีรองเท้าหลายๆแบบในการใส่วิ่งนะครับ อ่า ก็จะเป็น เป็นแพนมั่งนะครับ เป็นเซลมิง แล้วก็อีกหลายๆอันนะครับ ก็มีมีทุกแบบ ทีนี้ อ่าพอสนามกีฬาเปิดปุ๊บเนี่ย มันมันติดการวิ่งและมันจำเป็นที่จะต้องวิ่งก่อนเล่นกีฬา ก็เลยอยากได้รองเท้าที่พกพาง่ายๆ อย่างเงี้ยนะครับ ใส่เป้ไปใส่กระเป๋าไปแล้วก็ไปถึงสนามก็เปลี่ยนเอาออกไปวิ่ง แล้วก็ใส่กลับบ้านนะ ตัวนี้เป็นตัวตอบโจทย์นะครับ แต่ว่ามันก็เครียดนะ มันมันมันรู้สึกเราไม่เคยใส่รองเท้า Zero Drop อาจจะเคยใส่ Altra Zero Drop มาสักพักหนึ่ง แต่ว่าเราไม่เคยใส่รองเท้าที่มันมินิมอลขนาดนี้ คือมันเหมือนกับการวิ่งเท้าเปล่าท่ามกลางอะไรอะมียางประมาณหนึ่งเซนติเมตรมารองรับ มันก็ กลัวเพราะว่ากล้ามเนื้อเราก็ไม่ได้แข็งแรงเป็นนักวิ่งจ๋าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ ระแวงแต่จริงๆเนี่ยอยากมีไว้ใส่วิ่งเล็กๆวิ่งวอร์มร่างกายก่อนจะไปเล่นกีฬาอย่างอื่นต่อนะครับ ก็เลยเอามาลอง ตอนนี้มาดูความรู้สึกหลังการใส่เลยนะครับ อันนี้เมื่อวานไปลองวิ่งถนนประมาณสามกิโล ความรู้สึกแรกก็คือว่ามันมันแข็งเหมือนวิ่งเท้าเปล่า เหมือนมันมันกระแทกจัดเพราะว่าเราลงเท้าไม่เป็นนะครับ กิโลเมตรแรกก็ เพจเก้าเพจแปดกว่าๆความเร็วประมาณแปด แปดจุดสาม แปดจุดสี่ ก็ช้านะครับ แต่พอเราจับจังหวะเท้าว่าเราต้องลงตรงไหนนะครับ แล้วก็ สร้างความคุ้นเคยกับพื้นแล้วเนี่ย พอกิโลเมตรที่สอง สาม ผมลองกด ความเร็ว มันได้ประมาณหกปลายๆกับเจ็ดปลายๆ ผมเป็นคนวิ่งช้ามากๆนะครับ ก็พยายามลองกดดูปรากฏว่าสนุกมาก ใน กิโลเมตรที่สาม สนุกดีดเลยแหละ ดีด แต่ว่าบังเอิญว่า สนามกีฬาเขาปิดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ มันก็มันมัน เขาก็เร่งให้กลับแล้วก็เลยเลิกนะครับ วันนี้ก็เลยมาลองลองรัน ช้าๆดูนะครับ ประมาณเพจแปด เพจเก้า ระยะทางอีกประมาณ เจ็ดแปด กิโล หนึ่งชั่วโมงเต็ม ก็เป็นรองเท้าที่ วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ อืม แต่ว่ามันมี มันมีอยู่อันหนึ่งซึ่งผมไม่รู้สึกจากการใส่รองเท้าธรรมดาคือผมไม่ปวดเข่าขวา ปกติผมจะปวดเข่าขวาเวลาวิ่งไปผ่านไปสัก หกกิโลเมตร ผ่านไปผมจะปวดที่ที่เข่าขวานะครับ นี่วิ่งเสร็จก็มารีวิวเลย จะปวดที่เข่าขวานะครับ แล้วก็บริเวณ เอ็นร้อย วาย นะครับ แต่คู่นี้ เอ็นร้อย วาย จะตึงๆ ช่วงประมาณกิโลเมตร สองกิโลเมตรแรก เอ็นร้อย วาย ตึงเลยแหละนะครับ แต่ว่าพอพอพ้น สองกิโลไปเข้ากิโลมันยืดเหยียดพร้อมผมเป็นคนไม่ค่อยยืดเหยียด มันก็เลยค่อนข้างจะจะแข็งหน่อยนะครับกล้ามเนื้อจะตึงๆแข็งๆหน่อย นะครับ ก็ พอพ้นกิโลเมตรที่สองไปเนี่ยมันก็ไหลละไหลเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่า ความรอบขามันก็ได้ไปเรื่อยเพราะมันเบามากนะครับ เบากว่ารองเท้าวิ่งอย่างแพนเนี่ยเราว่าเบาแล้วอันนี้เบากว่าเยอะ นะครับ เนื่องจากมันไม่มี upper ข้างนอกนะครับ ก็ใส่ใส่ วิ่งไปได้ประมาณหกกิโลเจ็ดกิโลก็พอนะครับ เพราะว่าเป็นการใส่วิ่งยาวๆครั้งแรกก็ยังไม่อยากใช้เยอะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะตึงหรือมีปัญหาอะไรต้องขอดูระยะ ไปนานๆก่อนนะครับ ก็สรุปว่าตัวนี้ คุ้มค่านะครับ เป็นงานมือนะครับทำเองพี่เขาทำเองนะครับ นะครับ นี่เป็นงาน handmade นะครับทำเองจากมาจากเชียงใหม่พื้นก็ดีนะครับ พื้นก็หนึบใช้ได้ดีเลยแหละนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองกับวิ่งถนนทั่วไปนะครับ ก็ ขอบคุณ เอกอันต้าด้วยนะครับ ที่แนะนำผ่านในคลิปของเอกอันต้ามา แล้วก็ผมไปดูก็เลยเข้าไป add ในเฟซพี่หมอนะครับ ก็เอามาลองก็ชื่นชมฝีมือคนไทย ก็การันตีว่าใส่ได้ดีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Chiangmai Runner Sandal แล้วก็ ฟุ่มเฟือย Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ